ค่ะได้เวลาน้องครีมจะใส่ชุดสวยนะคะ วันนี้ชุดวาเลนไทน์นะคะ มาดูซิว่าจะสวยขนาดไหน
เตียน้อง
มาดูซิว่าจะสวยไหม จะยังใส่ได้อยู่ไหมคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตค่ะ ฮะ ไอ้บุญกู
ไม่มันต้องมีเชือกมาผูกขา
เฮ้ยใส่ได้อยู่ อย่างนี้แหละน่ารักดีคิม
อายุแน่
วันนี้น้องครีมขอสวยสักวันนะคะ
ดูจับมือ จับมือดีๆ
ชุดยังน่ารักอยู่เลยอะน้องครีมอยากได้ชุดใหม่ไหม
นวดแล้วนวดนวด นวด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 เลยนวดนวดเลยนวดเลย นวดเลย นวดไปนวดนวด
อ้าว
ดีๆนวด
มีนวดให้พ่อด้วยนะคะนวดให้พ่อควานนะนวดให้พ่อควาน
นวด นวด เสือ
ไหนมาดูดินวดให้พ่อควานได้ด้วย
อ่ะนวดพี่มวยเลย อ่ะนวดนวดเลยนวดเลยนวดพี่มวย นวดนวดไม่นวดตรงนี้นวดนวดหลัง
กมอนให้ทายไอ้มันก็
ก้มลง นวดเลยนวด
เฮ้ยมีคนมาหาครีมครีม ครีมมีคนมาหาครีม
เอา
ครีมมีใครมาหา
ไม่เป็นไรหรอก
เอา
ไปมา
อยากสวยอ่ะน้องสงสัยน้องอยากสวย
ถอย
ต่อไปอันนี้จะไม่ใช่ชุดน้องคีแล้วจะเป็นชุดสุพรรษา
นู่นไงใส่นู่น
ใช่ชุดนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของสุพรรษานะเนี่ย
เตะใส่ ตรงนี้ในร้านตอนใช่เนี่ยอยู่ในนี่
ต่อไปน่าจะ
เป็นเลย
ของคีแล้วแหละ
อาป้าเดินออกกำลังกาย
นี่ถอย ต่อสู้ร้อนก็รอไหมสู้ยิง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่สวยใช่ไหม มาที่ห้องเอ้ยปลดอันนี้ออกก่อน
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ทำไมข้างหน้าหนูสวยอย่างนี้ล่ะลูก
แต่ข้างหลังคือใส่ไม่ได้
ป้าเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าหนูสวยอย่างนี้อ่ะ
เอ้ยไม่เอ้ย
Mix and match
หนูอยากสวยอ่ะแม่ ในที่สุดหนูก็สวยค่ะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
อันเล็กมันต้องเป็นข้างหลัง
เอาอาจจะไม่เด้ออีนะ แท้
อีมันน่าเยอะเนาะอย่างเงี้ย
เอา
นี่อันเนี้ยมัน
ปลอทำไม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มัน
ถอยไอ้ อาจจะไม่เด้อเอา
ป้าก็แทนที่จะจับก่อน
จับอะไร
ไม่
ทางแน่เลยทางแน่
ยอมหมุนไม่ยอมอะไรเลยคิดจะว่าจะใส่ก็จะใส่อย่าง
เออก็มุนเอาไปว้าว่าเราใส่เสร็จเนาะถอย
โอเค ไอ้ที่อยู่ในนี่นะคืออะไร
อุ้ยมันหลายมัน
มันหลายชุด
ตอนเล็กเด้มันตอนมันหนึ่งขวบ
นั่นก็
เอาใส่ไม้ใส่นี่ไม้ให้เข้ากันนี่นี่
2 ขวบ แป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดเยี่ยวเฮ้า
อ่ะ
เอาละฮะ
เฮานิ่งเฮานิ่งเฮานิ่ง เฮานิ่งป้าก็สั่งได้เหมือนกันนะเฮานิ่งคิม คิมเฮานิ่งคิมเฮานิ่ง
เจมจะไปไหนเยอะ
คิม
ได้แล้ว
เอ๊น้องคิมได้ชุดสวยแล้วค่ะวันนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าน้องจะสวยขนาดนี้
ถอย ไปทางโน้นทางโน้นเฮ้มาเนี่ย
ไปทางไหนจะไปทางไหนเอ่ยวันนี้จะไปหาหนุ่มๆที่ไหนเอ่ยไปดูซิ ใส่ชุดสวยแล้วจะไปหาหนุ่มอ่ะ อีเย น้องสวยขนาดนี้คุณแม่จะสวยขนาดไหน
อันนี้มัน
นะปลอกคอนึงบ่นาง
ใช่นี่ไงนี่
อ๋อมีปลอกคอด้วย
ไม่น่าจะไม่
มันยังใส่ได้อยู่
อาจจะไม่ใช่แต่ก็กระเป๋ากันนะ
โอ้มาเพื่อนมาหาปลาหน่อย
คุยอยู่ในบ้าน
ปลอกคอปลอกคอหนูก็อยากสวยนะคุณแม่1 ปีมีครั้งหนึ่ง
ตาจังตุ๊ ถึงไหม มันมีอีกอันเนาะ
น้องก็ซนตามภาษาเด็กน้อยอ่ะ
มาถึงไหม ไหนอยู่ไหน มือป้านะ
อ่ะ
โอเคโอ๊ย
ครีม
โอ้กว่าหนูจะสวยอ่ะ
อ้าวไงดิ
คุณแม่ก็จับหนูแต่งตัวกว่าหนูจะสวย
อาจจะกันปลื้มสักเพลงหนึ่งก่อน
มาทางนี้ทางนี้จะใส่หางก่อน
นะหรือมีหางด้วยเหรอ
เอาโบนี่แหละ
เอ้าอ๋
โอ้แม่หลุดตีแล้วตุ
อมีโบที่หางด้วยบ่
ใส่อยู่คุณก็
เอามวยไว้นะมวย
เฮ้ย เขามีโบตรงนี้บ่นาง
มันเป็นมันใส่ลงคอ
เหรอ
ใส่ไม่ได้คอใหญ่แล้ว
ก็ใส่หางเอาเนาะ
ใส่หาง
มา
แอนแมน
นี่
โอ้ยน้องครีมจูน้องครีมมันเล็กแล้วอ่ะ
เอาละค่ะ
น้องครีมก็เถิบมาที่หารถป้าเรื่อยเลยนะนี่
มาน้องทีม คนสวยแฮะแฮะ
น้องครีมจะบอกหวยอ่ะงวดนี้
ถูตะปูกูก็นุ่งคุณ
ฮะ
ดูเต็งเอ๊ะ อาจจะใส่ได้ยังไงกันเองนะปลาลอเค
ก็ละเรานาก็เธอเรื่อง
ฮะตอบแบบนี้ฮะ เอ๊ะชอบไม่ใช่ลง
เต้นหน่อยเลยเต้นเลยได้ด้วยยกด้วย เต้นเลยเต้นเต้นหน่อยด้วยเลยเต้น เต้นเลย เต้นเลยเต้นเต้นหน่อยยกขาเลย
อ่ะหมุนไปหมุนมา
ขาหน่อยยกขาหน่อยเลย ยกขาเลยด้วย เออเออเออเดี๋ยวเต้นเลยเต้นเลยไหนเต้นหน่อยเต้นหน่อยเลย เต้นเลยเต้น เต้นหน่อยเต้นเลย เต้นเลยเต้นเออเต้นเลย
เฮ้ย
เต้นเลยเต้น
เรียกไปรับปริญญาแล้วเนี่ย
เต้นเลย เต้นเลยเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย
น้องครีมอยากได้ดอกไม้อ่ะ
เออเต้นเลยเต้นเออเต้น
โอ้โห กอดกอดมาจัวคิมด้วย
เอาแม่ควานเอาดอกไม้ให้ครีมมอบให้พ่อควานบ้างคนละครั้งวันวาเลนไทน์เด
อยากเธอจะอยากเธอ
้ สื่อรักผ่านช้างน้อยเย้
เก็บ เก็บจะไม่ตอนก่อน
เอาให้พ่อควานทางไหนทางไหน
แม่ควานก่อน
เอาให้แม่ควานหน่อยแม่ควานหน่อย
ไอ้มอยเตะดอกเจ้าแบบไอ้
รับไปเลย
เอ๊
เอาต่อ สวยทำไง
ด้วย ก่อนนอน
ต่อไปนะต่อไปแม่ควานนะคะจะมอบดอกไม้
ก่อน
ดอกกุหลาบให้กับพ่อควานนะคะอุ้ย
พยานรักนี่ไงพยานรักว่า
ช่วง นี้แบบว่าเขาเลี้ยงช้างนะคะไม่มีเวลาให้ความรักนะคะ
นะ
ทีนี้อ้าว ไม่เป็นไรค่ะเอ้ยไม่ต้องเล่นเอาออก
ปะกินปะ
สลับ ให้น้องครีมนะคะมอบดอกไม้ให้กับพ่อควานหน่อยสิ น้องครีมมอบดอกไม้ให้พ่อควานหน่อย แม่บอกว่าอยากจะให้ดอกไม้อยู่แต่ไม่รู้ให้แบบไหนนะคะก็เลยผ่านน้องครีมให้พ่อควานนะ
ปะสีจ้าดอกไม้ให้พ่อควานค่ะ รักพ่อควานนะคะอ่ะส่งให้คุณพ่อนะคะ เดินไปโน่นโน่นโน่นคุณพ่อเดินไปเดินไปให้คุณพ่อเลยทางนี้สิ คุณค่ะไปให้คุณพ่อนะไป
ให้มาละ เออหน่อยช่วยกันเอา
ไอ้ไม่ทราบเลยฟังนะคะครีม
ขอบคุณครับ สวยแล้ว กันน้อยกอดกันน้อยกอดแล้ว กอดกอดยังไง กอดโอ้ยล้างหน่อยหอมแก้มหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
รักนะครีมรักนะ
จุ๊บตรงนี้เด้อตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ดีๆ ตรงนี้ หน้าผากด้วยตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ นี่นี่นี่
พ่อหมวกออกได้ไหม <laughs>
นี่ ตรงนี้เขาดูอยู่นะจุ๊บจุ๊บดีๆ จุ๊บ ตรงนี้ด้วยตรงนี้นี่ทางนี้ทางนี้ ปากด้วยนี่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 จุ๊บปากด้วย
เอาพ่อควานจุ๊บแม่ด้วย
แค่นี้แหละ
ค่ะนะครีมจุ๊บแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บายกันบายกันบายบายกัน
บ๊ายบายสวยๆเลยบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวยๆด้วย ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องครีม น่ารักมากเลยได้ทิปหน่อยเขาบอกว่าน้องครีมสวัสดีแล้วก็ต้องได้ทิปอุ้ยหาทิปให้น้องครีมก่อนน้องครีมมาทิปหน่อยทิปหน่อยได้ทิปด้วยนี่ได้ทิปด้วย เย้ ให้ <laughs>
มามามา
ได้ดอกไม้จากน้องครีมนะคะสวยมากเลยนะคะนี่ ชื่นใจมากเลยน้องครีมน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นช้างที่ฉลาดและแสนรู้นะคะอยู่ที่สวนช้างประเพณีไทยนะคะแล้วก็สิ้นเดือนนี้นะคะน้องครีมก็จะกลับไปที่สุรินทร์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องตามไปชมความน่ารักของน้องครีมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
บ๊ายบายด้วยลูก
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย มวยเฮ้อ
อะถึงดิงตาถึงดิงตาถึงดิงตาถึงดิงดิงตาถึงดิงตาถึงดิงตาถึงดิง
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วเต้นหน่อย เต้นด้วย เต้นเลยยกหัวแล้วสวยเต้นเลย
ดิงตาถึงดิงตาถึงดิงตาถึงดิงดิงตาถึงดิง
แต่หัวแล้วดีๆ
ตาถึงดิงตาถึงดิงตาโอ้
แต่หัวแล้ว มวย
อะดิงตาถึงดิงตาถึงดิงดิงตาถึงดิงดิงตาถึงดิงตาถึงดิง ช้างไม่เหนื่อยนะคะแต่คนเหนื่อยนะคะ